ท่ามกลางสถานการณ์ทางการเมืองที่ระอุคุโชนเช่นนี้ อาตมาภาพขอเจริญพรทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย คิดพูดทำด้วยสติ ไม่ว่าจะถูกยั่วให้แย้งถูกยั่วให้เกลียดชังถูกยั่วให้แบ่งแยกอย่างไรก็ตาม ก็ขอให้เรา รักษาตัว รักษาใจให้อยู่ในครรลองของสติเอาไว้เสมอ แล้วใช้ปัญญาของตัวเองอย่างเป็นกลาง อย่าปล่อยให้ฝนแห่งความเกลียดชังนั้นตกต้องกายใจของเรา ถ้าเรารักษากายวาจาใจของเราให้มีสติ การคิดการพูดการทำก็พลอยมีสติ ตัวสตินั่นเองคือตัวทางสายกลาง พอเรามีสติซึ่งเป็นตัวทางสายกลางอยู่ข้างใน เราก็จะหลุดรอด จากการเปียกฝนแห่งความโกรธเกลียดชิงชังไปได้ ดังนั้นผลประการแรกที่ท่านทั้งหลายพึงระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งณเวลาเช่นนี้ก็คือ เมื่อกลับออกจากห้องประชุมนี้ไป เสพข่าวสารเหตุการณ์บ้านเมืองแล้ว ขอให้ รักษาตัวรักษาใจให้เป็นกลาง เมื่อฝนแห่งความโกรธเกลียดชิงชัง ตกผ่านเรา ไม่ว่าจะผ่านทางตาทางหู หรือทางสิ่งแวดล้อมก็อย่าให้ฝนนั้นตกต้องเรา ขอให้มองดูคนไทยทุกคน เหมือนกับว่าเขาเหล่านั้นก็คือคนในครอบครัวเดียวกันกับเรา เหมือนกับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมองดูไทยทุกคนว่า ทุกๆคนก็คือ ลูกๆของฉันเหมือนกันฉันรักทุกคน ถ้าเรารักทุกคนเหมือนกับที่เรารักตัวเรา มองไม่เห็นเลยว่าใคร คือกลุ่มบุคคลที่เราจะโกรธเกลียดชิงชัง มองไปทางไหนก็เห็นแต่พี่เพื่อนน้อง ของเราทุกคน โดยวิธีคิดแบบนี้ เราจะอยู่ท่ามกลางสังคมที่มีหาฝนแห่งความโกรธเกลียดชิงชัง ปกคลุมได้อย่าง อยู่รอดปลอดภัย เมื่อเราปลอดภัยคนใกล้ของเราปลอดภัยและสังคมไทยก็ปลอดภัย นี่คือความหมายของฝนตกไม่ต้องประการที่หนึ่ง ฝนประการที่สองที่เราพึงระมัดระวัง ไม่ให้ตกมาต้องเรา ก็คือฝนของความ โลภ ฝนของความโลภ ทุกวันนี้ทั่วโลกกำลังมีปัญหา ถูกฝนแห่งความโลภตกต้อง สมัยก่อนเวลาเราศึกษาธรรมะ เราอ่าน เทศมหาชาติฟังเทศมหาชาติ เทศมหาชาติกันสุดท้ายนครกัน เมื่อพระเวสสันดรเข้าเมือง จะมีฝนโบกขรพรรษตก ฝนโบกขรพรรษ ภาษาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย เรียกว่า ฝนหาแก้ว ฝนหาแก้ว ภาษาบาลีเรียกว่ารัตนวัสสะ แปลว่าฝนหาแก้ว ฝนหาแก้วนี้ตกต้องใครแล้วชุ่มเย็นทั้งกายทั้งใจ แต่ฝนแห่งความโกรธ เกลียดชิงชังที่กล่าวมาก่อนหน้านั้น เวลาตกรถใครแล้ว นั่งอยู่ในบ้านของตัวเองแท้ๆนะ ก็ร้อน ฝนต่อมาคือฝนแห่งความโลภ ฝนแห่งความโลภนี้ดูเหมือนจะเป็นฝนหาแก้วนะ คือเวลามีเงินมากๆแล้วเนี่ย มีแก้วแหวนเงินทองมากๆแล้วเนี่ยเหมือนจะทำให้เราสุข บางคนบอกว่าเนี่ยฝนแห่ง เพชรนิลจินดา เป็นฝนหาแก้ว แท้ที่จริงฝนหาแก้วในความหมายทางธรรมพระพุทธเจ้าหมายถึงฝนคือธรรมะ พระพุทธองค์เคยตรัสเอาไว้กับพราหมณ์คนหนึ่งซึ่งตื่นแต่เช้าก็ไปอาบน้ำในแม่น้ำคงคา พระองค์ทรงถามว่าเธอทำอะไร เขาบอกว่า กระหม่อมมาล้างบาป ทรงถามว่า เวลาเธอทำบาป มันเริ่มต้นที่ไหน เริ่มต้นที่ใจขอรับ ก็ในเมื่อเมื่อเธอทำบาปเธอเริ่มต้นที่ใจ ทำไมไม่เอาใจของเธอออกมาล้าง พราหมณ์คนนั้นเลิกอาบน้ำเลย ไปล้างผิดที่ บาปเกิดที่ใจต้องล้างที่ใจ เช่นเดียวกันเราท่านทั้งหลาย ต้องพาตัวเองมาโสดสงในฝนหาแก้วคือธรรมะของพระพุทธองค์ อย่าไปคิดว่าฝนหาแก้วคือแก้วแหวนเงินทอง พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ชัดว่า ต่อให้มีฝนแห่งเพชรนิลจินดาไหลหลั่งลงมาจากฟากฟ้าสูง เท่าภูเขาเหล่ากา ก็ไม่สามารถจะเติมหัวใจของมนุษย์ ที่ตกเป็นทาสของความละโมบให้เต็มได้ ครั้งหนึ่งมีมารไปกราบทูลพระองค์ขอให้ลาสิกขา ลาผนวดออกมาใช้ชีวิตเป็นฆราวาสครอบครองทรัพย์สมบัติ พระองค์ทรงตอบมารว่าต่อให้ฉันมีทอง เท่ากับภูเขา เหมือนภูเขาหิมาลัย พระพุทธองค์บอกว่าต่อให้ฉันมีมีทอง ทองแท้ๆเลยเหมือนภูเขาหิมาลัย ฉันก็ไม่ยินดีที่จะลาสิกขาออกไปใช้เงินใช้ทองเหล่านั้นเพราะอะไร ความอยากของมนุษย์ ไม่มีที่สิ้นสุด มีพระพุทธพจน์บทหนึ่งว่า อิจฉาอนันตโคจรา อิจฉาอนันตโคจราแปลว่าความต้องการของมนุษย์ไม่มีที่สิ้นสุด ความต้องการของมนุษย์ไม่มีที่สิ้นสุด ธรรมชาติของมนุษย์เป็นอย่างนี้คือมีความต้องการไม่มีที่สิ้นสุด นักเศรษฐศาสตร์ตะวันตกก็รู้ธรรมชาติของมนุษย์ว่ามีความต้องการไม่มีที่สิ้นสุดนะ แต่ท่าทีที่เราปฏิบัติต่อความต้องการไม่เหมือนกัน นักเศรษฐศาสตร์ตะวันตกเมื่อรู้จุดอ่อนของมนุษย์ว่ามีความต้องการไม่มีที่สิ้นสุด เขายั่วให้มนุษย์อยากนะ แล้วหลอกให้ซื้อ แต่พระพุทธเจ้ารู้ว่ามนุษย์มีความต้องการไม่มีที่สิ้นสุดพระองค์บอกให้มนุษย์พอ ต่างกันไหม ถ้ายั่วให้อยากนะ มนุษย์จะอยากไม่มีที่สิ้นสุด คุณโยมตามความอยากไปเถอะมาเกิดใหม่มันยังตามไม่จบนะ มันจะตามไปทุกภพทุกชาติแต่ถ้าเราบอกตัวเองว่าเราพอ ฝนแห่งความอยาก ถึงตกลงมาขนาดไหนก็ไม่ต้องเรา อาตมาภาพจะยกตัวอย่าง คนที่มีความต้องการไม่มีที่สิ้นสุดให้ฟัง ในครั้งพุทธกาลพระพุทธองค์ทรงเล่านิทานชาดกเรื่องหนึ่งเอาไว้ เป็นเรื่องที่ดีมากๆอาตมาภาพเคยเอาไปเล่าให้ที่ประชุมนักเศรษฐศาสตร์ระดับชาติฟัง เขาถามอาตมาว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยพูดเรื่องเศรษฐศาสตร์ด้วยเหรอ นึกว่าท่านจะสอนแต่เรื่องเจริญสติแบบทั่วๆไปนะ ไม่นึกว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องการใช้เงินใช้ทองนะ พระพุทธองค์พูดเรื่องเศรษฐศาสตร์เชิงพุทธ ทรงเล่าว่า ในครั้งบรรพกาล มีพระเจ้าจักรพรรดิพระองค์หนึ่ง ร่ำรวยมหาศาล มีผืนดินผืนฟ้าเป็นทรัพย์สมบัติ มองไปเนี่ยสุดทัศนวิสัยจะมองเห็น ก็ยังเป็นที่ของพระองค์อยู่ อาณาจักรที่พระองค์ทรงครอบครองนั้นมีมหาสมุทร ทั้งสี่ทิศ เป็น ขอบขันธสีมา สูงขึ้นไปบนฟ้า ลึกลงไปในผืนแผ่นดิน ทุกหนทุกแห่ง อยู่ในความครอบครองของพระเจ้าจักรพรรดิพระองค์นี้ทั้งหมด ทรงมีช้างแก้วม้าแก้วขุนพลแก้วนางแก้วปรินายกแก้ว และจักรแก้ว วันไหนที่อยากจะเสวยสุข อยากจะมีเงิน ไม่ต้องปั่นหุ้น ทำยังไง ปรบมือ ปรบมือครั้งเดียว ฝนแห่งเงินทองจะหลั่งลงมาจากฟากฟ้าสูงท่วมหัวเข่า วันไหนครึ้มอกครึ้มใจ ไม่ต้องเช็ค ราคาหุ้นจากจอโทรทัศน์ ออกมาแถว สีหบัญชรหรือพระแตรในพระตำหนักปรบมือสักสามครั้ง